นะครับแฟนพุ่มพวงนะฮะแต่ว่าวันนี้เธอต้องบอกว่าเธอหยิบมาร้องให้กับแฟนๆได้ฟังอาจารย์โค้กพร้อม standby เลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเธอพร้อมที่จะมาขับกล่อมแฟนๆกับบทเพลงนี้นะฮะ อิงฟ้าอิงฟ้า อิงฟ้า แฟนๆอิงฟ้าอยู่ไหน ไปฟังกันเลยช่วงนี้ครับ
แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสำบายแฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสำบาย จะร้องเพลงให้แฟนฟังเพลงไทยเพลงหลังพุ่มพวงก็ร้องได้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆแฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆจะบอกอะไรเข้ามาใกล้ๆพุ่มพวง พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจ ว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตาก็คำคม ดูหน้าตาก็คำคมไม่เคยหลอกต้มให้ใครๆช้ำสวง ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจของแฟนและแฟนอยากที่จะตอบแทนด้วยของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวงแฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงก็ซึ้งในน้ำใจ แฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงก็ซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังแรงใจ อย่าทิ้งน้องฟ้าไปก่อน อย่าทิ้งน้องฟ้าไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงน้องฟ้าบ้างเป็นไร
คิดถึงน้องฟ้าไหมครับ โอ้โห เป็นยังไง รู้สึกว่าโอ้โห เจอเสียงกรี๊ดมาต้องหยุดเลยนะฮะ หนูจ๋า
ค่ะ
รู้ไหมสะดุดอะไรเมื่อกี้
อะไรคะ
สะดุดรัก มีคนนึงบอกว่าให้อิงฟ้าร้องเพลงคนเดียวไม่ได้
เอางี้เลยเหรอ
เขาเป็นคนหยุดเพลงเองเลย
จริงเหรอ
ขอให้หยุดเพลง เพราะฉะนั้นแล้ว เราขอเวทีตรงนี้อยากให้หนูไปรับเขาหน่อย
ไม่ เอางี้เลย
อันนี้ต้องบอกว่าพี่ไม่ได้ชงนะ พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
เอาเหรอ
ใช่
เราที่คุยกันไว้มันไม่ใช่แบบนี้นะ
เดี๋ยวเราไปรับเขาตรงนี้ดีกว่าเชิญน้ำฟ้าตรงนี้ดีกว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร
เซอร์ไพรส์เท่ากับ
<laughs> เท่ากับเซอร์ไพรส์ <laughs> ต้องบอกว่าวันนี้ เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมาก ที่จะได้มาร้องเพลงบนเวทีของหมอลำครั้งแรกในชีวิตเขาด้วย นะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่ อยากบอกว่า ได้ซ้อมด้วยกันประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ จะต้องรอด
รอดต้องพายไปให้ถึงฝั่งค่ะ
เขามาหรือยังเอ่ยในตอนนี้ อยากเห็นหน้าคนคนนั้นจังเลย มาหรือยังคะ มาหรือยังเอ่ยอยากเห็นหน้าคนคนนี้จังเลย
ไหน
ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหแบบทุกคน รอ stop เทปหยุดเพื่อที่จะมาร้องเพลงนี้คู่กัน
เอาเหรอแต่ตอนที่เราคุยกันไว้ซ้อมมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เขาถึงบอกว่าเซอร์ไพรส์ไงจ๊ะ
โอเค
ตอนนี้พร้อมแล้วครับเสียงปรบมือต้อนรับน้องชาลอต กับบทเพลงนี้ครับ ภูมิแพ้ กรุงเทพ แพ้มากเลยนะฮะ เขาบอกว่าเขาขึ้นเวทีตรงกลางเขากลัวนิดนึง ขอเปลี่ยนฝั่งนิดนึงนะฮะ เขาจะมาตรงนี้ใกล้ๆดีกว่า ชาลอตบอกว่าเดินไม่สะดวกขออภัยด้วยนะฮะ พร้อมหรือยังครับ
ถ้าวันนี้มีร้องผิดร้องถูกอะไรไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า
ครับ ตื่นเต้น
ชาลอตหวัดดีแม่หรือยัง
<laughs>
แม่สวัสดีค่ะ น้องแม่น้องน้อง
อ๋อเดี๋ยวอะไรนะครับ
น้องน้องน้อง
เดี๋ยวพี่ฟังไม่ชัดอันนี้คือ
น้องค่ะน้อง
น้อง ในใจลึกๆคือ <laughs> เดี๋ยวในใจลึกๆคือ
น้อง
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 โอเคอันนี้ใครครับชาลอตครับ
พี่ค่ะ
อ๋อ พี่นะครับ
เป็น daddy ก็ได้
แบบนี้ครับ พี่ไม่ได้บังคับพูดนะคะอิงฟ้า โอเคไปหวานๆกันหน่อยไปนี้จะซึ้งสนุก แล้วก็จิกกันแค่ไหนนะฮะเพราะมีแฟนๆกระซิบด้านข้างว่า